มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะฮะ วันนี้ได้อัลสตอม สี่หนึ่งสามหนึ่งนะฮะ ทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้ช้าแค่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านแฮดตีห้าสามนาทีนะฮะ แต่เมื่อวานได้ คิว เอส วาย นะฮะเมื่อวานหนึ่งสามสาม วันนี้ได้หัวเรือจักรเก่านะฮะ วันนี้ปคลหนึ่งสามสามช่างเครื่องโบกมือทักทายนะฮะ <laughs> ส่วนน้อยนะที่ปคลหนึ่งสามสามกับช่างเครื่องจะเปิดหวีดให้นะ <laughs> ถ้าไม่ใช่แบบปคลแขวงโคราชนี่นะฮะอันนี้เป็นปคลแขวงบางซื่อกรุงเทพนะ ส่วนน้อยจริงๆนะที่จะเปิดหวีดให้นะครับ